สวัสดีครับนี่ฮะ เราก็มาส่งดาราใหญ่ของเราแล้วนะฮะอ่าพ่อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เต็มที่เลยละอืมอืม
ก็เหี่ยวนะ
พ่อไปนั่งตรงนู้นก่อน นั่งข้างในหน่อย
มีที่นั่งเหรอ
นั่นไง แค่ไง
มักเอ้ยนี่
ไปจองเสือไว้ยังครับเนี่ย ไปจองที่นั่งยัง อืม
โจ๊กกับสิโจ๊กของอัน คุณยายนี่ตัว
จบตัว
มีหยังเหรออยู่หันสิให้จุก
นี่หาสิบบาท
มีหาสิบบาท
เอากาดดูแลหน่อยครับ กาดดูแลหน่อยกาด
บ่ไฟไม่ได้จะหาจับคน โอ้ยมาสูงแท้เนาะมาดูใจที่ฉันเรียกคำน้อง
สวัสดีครับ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  แม่คน
ก็เห็นบ่
สวัสดีครับ
อยากเบิ่งอยากเบิ่งอะบ่เห็นหุ่ง
โอ้เห็นโดนแล้ว
อืมอืม
เท่าไรเลยเดี๋ยวนี้
ก็ได้เห็นแต่อยู่ในอันโทรศัพท์ก็ในอันนี้แหม
ที่หมูเดียวกันที่นี่
เอาเจ้าคือเห็นมาเล่นอยู่บ้านเขาสองเที่ยวก็เห็นบ่ติ
เห็นตัวแล้วหาบ่ฮง
พ่อใหญ่อะไรแม่ ชื่ออะไรอ่ะ
ก็เป็นผู้จังซี่บ่
ชื่ออะไรเนี่ย
ไม่ยายแหลม
นี่ล่ะแม่ยายแหลมแม่ยายแหลมว่านั่นบ่
โอ้ ยรอไหม
ว่าเจ้าเมียน้อยอีหลีบ่
บ่อยน้อยจังเลยนี่
อันเรียนตลกอะว่าแม่ยายแหลมแล้วอันห้องน้ำเมียน้อยแล้วว่าซั่น
เก้าสิบสามกิโลที่น้อยบ่
เออแล้วล่ะเป็นผู้จังซี่หรอก
อืม
เนี่ยคือว่าบ่เห็นหนุ่ม
เอาก็เห็นอยู่ในรูปอยู่ในโทรศัพท์
ว่าบ่เห็นหงจริงเลยจากเตี้ย
พี่ตีเลยนี่
ก็เห็นอยู่ในโทรศัพท์เด็กหน่อยเปิดให้เบิ่ง
อืม
มาสิลูกขึ้นตำมานี่แหม่
เป็นไงตัวจริงกับในโทรศัพท์เหมือนกันไหมยาย
ครับ
ตัวจริงในโทรศัพท์เหมือนกันไหม
ตะกี้เรารอเรารออยู่แล้ววันเทาเดี๋ยวนี้เราเทาแล้ว เอาแมว
เรา
เอาไหม
หลาน
เป็นผู้จังซี่หรอก
ใครจะเอา อืม เอา
ครับผมก่อนครับก่อน
เออครับ ไปแบ่งกันกินไปแบ่งลำใหญ่โอ้ย
อืม
จ้าจ้า
ว่าสิมาขอถ่ายรูปน้ำเนี่ยค่ะ
โอ้
อ๋อเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เขาบอกขอตัวเขาไม่ได้ซื้ออ่าซื้อไทย
เชิญเลยครับ
มามาเจลัง
นะ
หน้าเก่าคือเก่าบ่บ่บ่เฒ่าเลย
ขนาดเก้านี่ละแต่ว่ามันบ่บ่รอคือ
แล้วพ่อเฒ่าแล้วพ่อเฒ่านะ
เอาเอาลูกไหมค่ะลูกไหมค่ะมาแล้วค่ะ
ได้ล่ะ
นี่ละค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี
ยังสวยยังหล่อคือเก่าเนาะ
แมนคือเก่า
ซ้ำเก่าอยู่ เบิ่งติดตามแล้วก็โดนละเด่น
ตายที่ล่ะ
เชิญเชิญค่ะเดี๋ยวเชิญทายน้ำค่ะ เชิญเชิญค่ะลูกก่อน
อะซีกดาวค่ะซีกดาวค่ะพี่
ไปแม่ไปแม่
ไปแม่
ไปแม่แม่ที่ทายให้
อย่าดึงเราแหง
เอากล้องเอา
มาตายมาตายมาแล้วโอ้ยอย่าอย่าอย่าเปียแหงอย่าเปียแหง
ดูกล้องค่ะอ่าหนึ่งสองสามค่ะดูกล้องค่ะอ่าหนึ่งสอง
ง่วงหรือเปล่าง่วงหรือเปล่า
เอานอนตื่นแล้ว
เยี่ยมมากเอานอนตื่นแล้วเอาอีกแม่น่ะนะ
แค่แค่วนี่สิแค่วมันอยู่
สั่งมันรอแก้วน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแถวแค่มันร้อน
มันเป็นต้องปองอยู่นี่
มาถ่ายพันให้ให้ไม่เต้นให้มาไงนะ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวจะ
ให้สมให้สมหน่อยเด้ให้สมหน่อยไทยให้
ว่าไม่ยังค่ะเอาเลยค่ะ
ไม่ใช่นาจริง
อะดูกล้องค่ะยายยายดูกล้องค่ะอะอะอะดูกล้องค่ะอะอะดูกล้องค่ะหนึ่งสองสามอะมีหนึ่งคนอะดูกล้อง
เดี๋ยวมาคือกันกัน
หนึ่งสองสาม
เนี่ยคู่กันนี่
กันเลยโอ้ยนี่แหละเดี๋ยวจะว่าเป็นเด็กเนี้ยดู
นี่ฮะ FC มาเยอะเลยนะครับวันนี้
มาเด้อผู้ใดจะมาถ่ายรูปนั่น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 ได้พระเอกหมอลำปานนี้ล่ะเนาะบัดนี้เอานางเอกมาที่โลแล้วบัดนางเอก
แล้ว
คุณแม่นี่แม่ค่ะคุณแม่นี่แม่ค่ะเนี่ย
ดึงแล้วค่อยๆดึงแล้วค่อย
หนูอยากทายกับคุณแม่นี่ค่ะ
แม่บอก
แม่ค่ะ
แม่เท่า
เอาไม่ค่ะเอาสวยๆได้ค่ะทายกับคุณแม่นี่แม่มันไปไก่แม่ค่ะโอ้
ๆวันนั้นน่ะยืนตามสองระดับน่ะสามระดับน่ะสวยแล้ว
สิไปหาหน้าที่ไหนมัน
ยืนกันดีๆยืนกันงามๆ
ถอยละถอยละถอยละตายให้
หนึ่งสองสามจ้า
เอาท่านละ
โอเคค่ะ
กระทรวงอันไหนด้วยค่ะ
จ้า เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งส่งต่อ
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาไปใส่ไปสอยจักสี่ห้าห้าร้อยผมนี่ว่า ขอบคุณแขก
อยู่ในโทรศัพท์กัน
เจ็ดสิบห้าบ่ยายมาถึงถึงมาถึงแปดถูกทีเจ็ดสิบห้าใช่ไหม
ทิปแล้วมันบ่
เออเหรอเท่าไหร่คะ
เอออยู่นี่ล่ะ
นี่ครับทีมงานเขาถ่ายก็กำลังถ่ายทำอยู่ครับนี่นะฮะเดี๋ยวสักครู่บอสโจก็จะเข้ามาแล้วนะครับบรรยากาศสดๆในตอนนี้นะฮะ พ่อกินข้าวยัง พ่อข้าวไหม เอาข้าวไหม
ข้าวอะไรล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้เงาะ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 พี่สวัสดีครับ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  พี่มีข้าวกองไหมครับ มีข้าวกองไหมครับ เอาให้พ่อแหลมหน่อยเงาะเอาข้าวให้พ่อแหลมหน่อย
ไปเอาไปเอาตัวข้าวกับน้ำข้าวกับน้ำไปหนึ่งชุด เอากินเป็นนี่บ่ครับ
เอาละ
บักลาเคยขันแห้งบ่
เออ
แล้วบ่มีเขียวยำแล้ว
ผมผมเห็นได้กินหมูสีดาวหมอ
ได้ครับ เอาไปให้พ่อด้วย เอาไปสี่กล่องสี่กล่องอืม
โอ้ใส่เสียงาม
<laughs> เสื้องามใช่ไหมค่ายเดียวกันเลยคนละค่าย
บ่ยังก่อน
เอาเอาไปอีกกล่องหนึง
แต่ผู้คนกินกับเห็นมันกินกินเป็นเสียบอยู่ดิทั้งหยำใบเดี๋ยวจะกล้อง
พ่อนั่งกินนู้นก็ได้พ่อ เดี๋ยวก็ไปให้นั่งกินนู้น
มีอะไรกิน
เอาดิครับปลาหมึกผัดพริกเผากะเพราหมูกรอบกะเพราหมูสับไข่ดาว
เอาพ่อเลย
ว้าย
มันมีสามอย่าง
รอใหญ่เลย
ก็ได้พ่อกันโดนแล้วอีพ่อ
มาที่ไหนมา
ก็ที่ทบไล่ได้กี่แล้วกำจัดสวัสดิ์นะครับ
มานี่
บ้านอยู่
อะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้กันนะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ
เอาเขา
สวัสดีครับ
มาแล้ว